จ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ จะเป็น EP ที่ 5 แล้ว สำหรับปลูกพริกพันธุ์ไหนดีเนาะ บ่ว่าจะเป็นพริกฮอตหรือว่าพริกอื่นที่เบิ่งมาเนาะ มื้อนี้เอาเงินมาอ้างแหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้คือปลูกพืชหวังผลเนาะ ปลูกพริกก็ต้องได้เงินเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นพริกไอ้มณีขาวที่เฮาปลูกเนาะ มณีขาวเฮาจะปลูกช่วงไอ้สิงหาของทุกปีเนาะ หลังจากนั้นก็จะปลูกพริกกะเหรี่ยง เอ้ย พริกกะเหรี่ยงเนี่ยปลูกล่วงหน้า ปลูกก่อนอีก ไอ้มณีขาวเนาะ อยู่สวนเฮาเนาะ แล้วก็พริกไอ้ยอดสนนี่เนาะ จะปลูกอยู่วันที่ 6 พฤศจิกา หลังเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ ก็จะปลูกพริกไอ้ยอดสนนี่แหละ พริกตากแห้งหน้าแล้งเนาะจ้ะ สำหรับรายละเอียดอยู่ EP 1 นี่เนาะจ้ะ สำหรับพริกยอดสนเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งแบบละเอียดก็ไปเบิ่งใน EP ที่ 1 ได้เนาะ อันนั้นเฮาเสนอเรื่องเกี่ยวกับพริกยอดสน พริกตากแห้งหน้าแล้งเนาะ ข้อดีข้อเสียก็คือ ข้อดีก็คือขายได้ฮอดทุกมื้อนี้เนาะ ข้อเสียก็คือค่าจ้างแพงเนาะ เรื่องแรงงานเนาะจ้ะ ขั้นต่ำที่จ้างคนเก็บพริกพันธุ์นี้ก็คือสตาร์ท 10 บาทเนาะจ้ะ สำหรับพริกไอ้ยอดสน พริกตากแห้งหน้าแล้ง ก็ถือว่าขายดีเนาะ ขายทั้งเขียวเนาะ ขายทั้งแดง ขายทั้งพริกแห้ง ขายทั้งพริกป่นเนาะ ขายดี มีแม่ค้ามารับซื้อหลายเนาะ บ่ว่าจะเป็นพ่อค้าคนกลาง หรือว่าจะเป็นแม่ค้าตลาดแลง แม้แต่เฮาก็ไปลงตลาดเอง แล้วก็มีการขายออนไลน์นำเนาะจ้ะ ก็ถือว่าพริกไอ้แห้งยอดสนเนี่ยขายดีเนาะจ้ะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติเผ็ด แล้วก็หอมเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังได้ขายพริกยอดสนอยู่ ก็ถือว่าได้ทุนอยู่เนาะ ได้กำไรบ่หลายเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาจ้างคนเก็บหลายเนาะ ก็คือปัญหาเรื่องพริกแห้งยอดสนที่เฮาปลูกก็คือค่าแรงเนาะจ้ะ เพราะว่าเก็บพริกแห้งแต่ว่าก็ได้อยู่ แต่มันบ่ได้เร็วเนาะ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็ยังขายอยู่สำหรับพริกแห้งยอดสนน่ะ เพราะว่าเฮาต้องลงทุนเนาะ ต้นทุนเฮามีไว้เกือบแสนเลยเนาะ แล้วก็ทยอยขายไปเรื่อยๆ ก็ได้เป็นแสนสองแสนอยู่ สำหรับเฮาเฮ็ดอยู่ประมาณ 3 ไร่เนาะ สำหรับพริกไอ้ยอดสน พริกตากแห้งหน้าแล้งนี่เนาะ ก็ไปพิจารณาเอาเองว่าไผจะปลูกแบบใดเนาะ แต่ทางที่ดีก็คือปลูกเองบ่หลายเนาะ แค่ประมาณไร่หนึ่งเนาะ บ่ต้องจ้างคน เจ้าของเฮ็ดเองเนาะ มีคนมารับซื้ออยู่แล้วเนาะจ้ะ สำหรับไอ้พริกแห้งยอดสนเนาะ ปัญหาก็คือแรงงานสำหรับคนปลูกหลายคือเฮาเนาะ บ่ว่าจะ ปลูกพริกพันธุ์ใดก็ได้เงินหมดเนาะ ยอดสนก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะ แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดเนาะจ้ะปีหน้า เพราะว่าปัญหาก็คือใช้ทุนหลาย แล้วก็ฝนตกก็บ่มีหม่องตากเนาะ สำหรับพริกแห้งยอดสนเนาะจ้ะ ส่วนพริกมณีขาวเนาะจ้ะ พริกพันธุ์นี้ก็ปลูกเดือนสิงหา ได้ขายฮอดช่วงปีใหม่ สำหรับพริกพันธุ์นี้ก็มักปลูกเนาะจ้ะ เพราะว่าจะได้เงินเร็วเนาะ ปลูกแค่ 40 ถึง 50 60 มื้อนี่ก็เก็บงามขายแล้วเนาะ พริกพันธุ์นี้เฉพาะท้องถิ่นเฮามักกินเนาะ ได้ขายอยู่ราคาดีเนาะ ประมาณ 100 ลงมาถึง 50 บาทเนาะจ้ะ ช่วงก่อนปีใหม่ หลังจากนั้นก็เหลือกิโลละ 10-20 บาท แล้วก็ตากแห้งบ่ได้เนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดคือกันเนาะ เอาเวลาแค่ช่วงสั้นๆ เนาะ เฮ็ดแค่งานสองงานประมาณนี้เนาะ เฮ็ดเอง เก็บเอง ขายเองเนาะ เฉพาะพันธุ์นี้น่ะ จะได้อยู่มื้อละ 2-3 พันบาท สำหรับคนคนเดียวเก็บเนาะ แต่ถ้ามันออกหลายก็ให้เพื่อนบ้านมาเก็บซอยเนาะจ้ะ แต่สำหรับพริกฮอตเนาะ เดี๋ยวเว้าเรื่องพริกฮอตต่อ พริกฮอตเนี่ย ถือว่าดกเนาะ แข็งแรง เก็บเร็วเนาะ 50-60 มื้อก็สามารถเก็บเขียวได้แล้วเนาะจ้ะ สำหรับพริกฮอตเนี่ย เฮามักปลูกเนาะ แล้วปีที่จะมาถึงเนี่ย เดี๋ยวอีกจักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็กล้าเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วเนาะ เฮาจะมักปลูกพันธุ์นี้ เพราะว่าพันธุ์นี้น่ะ มันหน่วยใหญ่ เก็บง่าย เก็บเร็วเนาะ แล้วก็จ้างค่าแรงบ่แพงเนาะ 5 บาท เขาเจ้าก็มาเก็บเนาะ ช่วงเช้า เขาเจ้ามาเก็บพริกเขียวเนี่ย เช้าหนึ่งก็ได้แล้ว 30 โล เฉพาะคนคนหนึ่งเนาะจ้ะ ก็มีหม่องรับซื้อบ่อั้นเนาะ อันนี้เฉพาะแถวบ้านเฮาเนาะ นครพนม บ่ว่าจะมีพริกเขียวหรือว่าพริกแดง ก็มีคนกลางรับบ่อั้นเนาะ ถ้าอยากขายแบบได้เงินหลายก็จะเก็บทุกอาทิตย์ แล้วก็ขายให้คนกลางเนาะ แต่ถ้าว่าเฮาอยากได้เงินแค่มื้อละ 400-500 เนาะ ก็ถุงสองถุง ส่ำนี้ก็ถือว่าได้เงินบ่ขาดเนาะ แต่ละมื้อเนาะ นอกจากนั้นถ้าบ่เป็นราคา เฮาก็สามารถมาเด็ดก้าน แล้วก็เฮ็ดเป็นพริกแห้งขายได้คือกัน เฮ็ดพริกป่นขายได้คือกันเนาะ สำหรับพริกฮอตอันนี้ถือว่าเป็นที่นิยมเนาะ ของคนทั่วประเทศเนาะ มีคนกลางมารับซื้อ แล้วก็ส่งออนไลน์ได้เนาะ เดี๋ยวจะเว้าเรื่องของพริกกะเหรี่ยงผลยาวต่อเนาะจ้ะ สำหรับพริกกะเหรี่ยงผลยาวก็ถือว่าดกเนาะจ้ะ มีตลาดรองรับคือกันเนาะ แต่ว่าพริกพันธุ์นี้จะปลูกนานเป็นหมากเนาะ 3-4 เดือนก็ยังบ่ได้เก็บผลผลิตขายเนาะ แต่พอมันเป็นแล้วมันก็นานตายเนาะ อายุมันจะ อยู่ได้เป็นปี ปีกว่า ปี 2 ปีเนาะ ขึ้นอยู่กับการบำรุงของเฮานี่แหละ ก็ถือว่าดกเนาะ ตลาดแถวบ้านก็มีพ่อค้ารับซื้อตลอด เป็นพ่อค้าน้อยเนาะ เป็นพ่อค้าตลาดแลง แต่ถ้าว่าจะเอาไปให้คนกลางกะ เขาก็ซื้ออยู่เนาะ สำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะ อยู่สวนเฮากะปลูกพอได้ขายเนาะ ผู้ใดมักพันธุ์ใด ผู้ใดมักยี่ห้อใด กะมีให้เลือก มีให้ชิมหลายรสชาติเนาะจ้ะ สำหรับอยู่สวนเฮาเนาะ มีพริกหลายสายพันธุ์ให้เลือก พ่อค้าแม่ค้ามาถือว่ามีทางเลือกหลายสำหรับอยู่สวนเฮาเนาะ แต่ว่าผู้ใดจะเอาไปปรับใช้ก็เอาไปเป็นแนวทางในการปลูกพริกได้เนาะ ว่าจะปลูกพริกพันธุ์ใดเนาะ แต่ทางที่ดีก็คือปลูกให้มันมีหลายสายพันธุ์นั่นแหละเนาะ จะได้เงินอยู่ตลอดเนาะจ้ะ สรุปก็คือส่วนตัวเฮาเนาะ เฮามักปลูกพริกฮอตเนาะจ้ะ เพราะว่าหนึ่งคือมีตลาดรองรับ แล้วก็มีพ่อค้าคนกลางรับซื้อเนาะ ตลาดกว้างเนาะ เพิ่นก็ส่งไปทางไกลพร้อม ส่งไปต่างประเทศพร้อมเนาะ ถือว่าผู้ใดอยากเฮ็ด หรือว่าได้เงินก้อนเป็นแสนสองแสนก็ปลูกพริกพันธุ์นี้ได้เนาะ ประมาณ 3 ถึง 7 ไร่นี่ ว่าแม่นเงิน 4-5 แสนพู้นละเนาะ จะหักต้นทุนแล้วเนาะ แต่ทุกอย่างก็คือมีค่าแรงนั่นแหละเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดเองก็ได้อยู่ประมาณ 2-3 แสนเนาะ ก็ถือว่าต้นทุนบ่ถึง 4-5 หมื่นเนาะ ก็ถือว่าได้สำหรับพริกฮอตเนาะ เพราะว่าพริกฮอตเนี่ยมีตลาดกว้าง ก็ขายได้ทั้งแห้ง ขายให้ทั้งเขียว ขายได้ทั้งพริกสดเนาะ หรือว่าถ้าว่าเฮาบ่อยากขายให้คนกลาง เฮาก็เก็บไปขายเองเนาะ มื้อละถุงสองถุงให้แม่ค้าตลาดแลงเนาะ แล้วแต่ร้านค้าเนาะ ก็หรือว่าเพื่อนบ้านคนละโล 2 โล ร้านค้าก็ผู้ละ 10 โล ถุงใหญ่จะ 10 เนาะ ถุงน้อยจะ 2-3 โล แล้วแต่เนาะ แล้วว่าแถวบ้านเฮา ถ้ามันผู้ใดเป็นงานเนาะ บ่ว่าจะเป็นงานสีดำ งานสีขาว หรือว่างานอิหยังก็ตาม เขาฮู้ว่าเฮาปลูกพริกเนาะ ทางที่ดีถ้าอยากได้เงินหลายก็คือปลูกพริกตลอดปี ปลูกพริกให้มีเอาไว้ในสวนเนาะ ถ้าว่ามันหลายอีหลีก็ขายให้คนกลางเนาะ แต่ถ้าว่าคนนั้นเข้ามาได้ คนนี้เข้ามาได้ แล้วปากต่อปากเขาจะบอกกันเองเนาะ แล้วตลาดจะวิ่งมาหาเราเองเนาะ ขอให้เฮ็ดทุกสายพันธุ์เนาะ บ่ต้องย้านว่าบ่ได้ขายเนาะ บางคนคิดว่า ปลูกพริกแล้วสิเอาไปขายไสเนาะจ้ะ บ่เป็นปัญหาเรื่องนั้นเนาะ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงผลยาวเนาะ ไปตลาดแลงขายดีๆ เนาะจ้ะ สำหรับพริกกะเหรี่ยงผลยาวเนาะ ถ้าผู้ใดปลูกได้ก็มีแกม เพราะว่าอยู่แถวตลาดบ่มีหลายเนาะจ้ะ สำหรับพริกกะเหรี่ยงผลยาว ถือว่ามีบ่หลายเนาะ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติของตลาดเนาะ อันใดของมีน้อยจะราคาแพง ของมีเยอะจะราคาถูกเนาะ เป็นกลไกของตลาดเนาะจ้ะ แล้วแต่เฮาสิเว้าเอาเนาะ มื้อหนึ่งถ้าว่ามันของน้อยกะขายน้อยเนาะ มื้อใดมันหลายเฮาก็เฮ็ดหลาย แล้วก็ราคาก็ถูกลงเนาะ แต่ว่าสำหรับเฮามีลูกค้าประจำอยู่แล้ว เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาหลายปีเนาะ ลูกค้าพริกฮอตก็มี ลูกค้าพริกขาวก็มี ลูกค้าพริกกะเหรี่ยงก็มี ลูกค้าพริกแห้งยอดสนก็มีเนาะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าจะบ่เฮ็ดหลายแล้วเนาะ จะลดต้นทุน แต่ว่าการที่เฮ็ดแบบนี้ก็ซ่อยให้คนแถวบ้านเนาะ มีรายได้ ถ้าเฮ็ดหลายเนาะจ้ะ ถ้าเฮ็ดน้อยก็แค่มื้อละ 500 ถึงมื้อละ 1,000 หนึ่งคือไม่เหนื่อยเนาะ แล้วก็บ่ได้ใช้ทุนเนาะ ถ้าเฮามีเงินอยู่ก็เก็บไว้ใช้เนาะ ยามฉุกเฉินดีกว่าเนาะ หรือว่าแล้วแต่ความคิด บางคนก็ความคิดเป็นเถ้าแก่เนาะจ้ะ ลงทุนไว้เนาะ แต่ว่าเฮาเริ่มอายุเยอะแล้วเนาะ สรุปปลูกพริกพันธุ์ใดกะได้เงินหมดเนาะ บ่ว่าได้น้อยหรือได้หลายกะขอให้ลงมือปลูกเนาะ ได้เงินอยู่แล้วเนาะ แล้วมาติดตามเบิ่งเนาะว่าขั้นตอนการปลูกพริกมีหยังแน่เนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเนาะจ้ะ อันนี้มีหยังใส่ก่อนที่จะปลูกพริกเนาะ ขาวๆ นี่คือหยัง ปูนขาวบ่ ขี้ไก่บ่เนาะ แล้วก็ยกร่องยกแปลงปลูกพริกเนาะจ้ะ อย่าลืมกดติดตามเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปต่อๆ ไปมาปลูกพริกไปนำกันเนาะ เพื่อสร้างรายได้สำหรับคนบ้านนอกเฮาให้มีเงินใช้เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า